นิลคือสัญลักษณ์ของความรักอันเป็นนิรันดร์ นิลแท้คุณภาพดี ต้องผ่านการเจียระไนจากช่างฝีมือดี ผ่านการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง ศูนย์ฝึกวิชาชีพอนันตพลพลอยการ สนับสนุนโดยกรมพัฒนาชุมชน และกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม จำหน่ายนิลแท้ เครื่องประดับ สินค้าคัดสรรโอท็อประดับ ห้า ดาว ชนะเลิศระดับประเทศ ของฝากอันล้ำค่าจากเมืองกาญจนบุรี รับทำเนตรพระจากนิลแท้ทุกรุ่นทุกขนาด และยังจำหน่ายเห็ดโคนเมืองกาญ หนึ่งปีมีครั้งเดียว นิลแท้เนื้อดี คุณภาพดี ต้องนิลที่ร้านอนันตพลพลอยการ โทรศัพท์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สี่ บริหารงานโดย คุณกิมไนท์สิริพฤกษา
ขอขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
บ้านรักธานินปกป้องทานรัก
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนำกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรีทำพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณสวนสนามกองอาสารักษาดินแดนเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครบรอบปีที่เจ็ดสิบ วันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีณ ลานหน้าศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรีนายกองเอกทศพลชัยโกมินผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรีผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณสวนสนามและอ่านสารของผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดนพร้อมกล่าวให้โอวาทต่อกำลังพลกองอาสารักษาดินแดนเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครบรอบปีที่เจ็ดสิบพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์แพทย์หญิงเรวิกาชัยโกมินประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกาญจนบุรีนายกองเอกรณภพเวียงสิมมา ว่าที่นายกองเอกสุภมงคลบูชาถ่ายเทศว่าที่นายกองเอกอธิสันอินตราว่าที่นายกองเอกวุฒิพงศ์สุภวนิชรองผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรีว่าที่นายกองเอกทัศน์เหลืองสะอาดหัวหน้าฝ่ายอำนวยการกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรีหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจในอำเภอสมาชิกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกาญจนบุรีและสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนเข้าร่วมในพิธีซึ่งในปีนี้เป็นปีแรกที่จังหวัดกาญจนบุรีได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครบรอบปีที่เจ็ดสิบอย่างยิ่งใหญ่ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้มอบทุนการศึกษามูลนิธิอาสารักษาดินแดนในพระบรมราชินูปถัมภ์ จำนวนแปดทุนพร้อมทั้งทุนการศึกษาชมรมแม่บ้านมหาดไทยจำนวนสี่สิบเอ็ดทุนพร้อมมอบสิ่งของให้ผู้แทนสิบห้ากองร้อยและมอบรับเข็มอาสารักษาดินแดนสดุดีประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หก ราย ต่อจากนั้นผบ.กองผสมนำกองผสมกล่าวทำพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณต่อธงประจำกองอาสารักษาดินแดน หลังจากนั้นนายกองเอกทศพลชัยโกมินผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรีผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้อ่านสารของผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดนพร้อมกล่าวให้โอวาทต่อกำลังพลกองอาสารักษาดินแดนสำหรับกิจกรรมสำคัญในพิธีนายอนันต์ชัยทองศรีนุชผบ.กองผสมป้องกันจังหวัดกาญจนบุรีได้นำเหล่ากองผสมอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรี เดินสวนสนามทำความเคารพต่อธงประจำกองอาสารักษาดินแดนและประธานรวมถึงผู้บังคับบัญชาหลังจากเสร็จพิธีสวนสนามของกองผสมอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรีแล้วประธานในพิธีพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกาญจนบุรีได้ร่วมชมนิทรรศการของกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน
ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามนั่งหัวโต๊ะประชุมวางแผนแก้ไขสถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่เขตสลักพระและอุทยานเขื่อนศรีนครินทร์พร้อมกำชับเจ้าหน้าที่ระวังภัยจากช้างป่าเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์สั่งการและติดตามสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระตำบลวังด้งอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนายอนันต์โพพันธ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่งพร้อมด้วยนายประวัติพวงทองผู้อำนวยการส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่านายมานะเพิ่มพูนทำหน้าที่หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระและนายอุทัยขันทองรักษาการหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมวางแผนแก้ไขสถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระและพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีนอกจากนี้นายอนันต์โพพันธ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่งยังได้เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าโดยมีนายประวัติพวงทอง ผู้อำนวยการส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่านายมานะเพิ่มพูนผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า นายสิกพงศ์กระแจจันทร์ผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์และป้องกันทรัพยากรนางสาวกนกวรรณตรุยานนท์ผู้อำนวยการส่วนประสานความร่วมมือด้านทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่ามีผู้เข้าร่วมรับการฝึกอบรมจำนวน หกสิบ นาย การอบรมจัดขึ้นที่อุทยานแห่งชาติเอราวัณ ตำบลท่ากระดาน อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี สำหรับสถานการณ์ไฟป่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานั้น นายมานะเพิ่มพูนผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าผู้อำนวยการศูนย์สั่งการและติดตามสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควัน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระได้ประชุมหน่วยร่วมปฏิบัติงานเพื่อสรุปผลการปฏิบัติงานประจำวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพบว่าช่วงกลางคืนมีฝนตกตอนกลางของพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระบริเวณหน่วยแม่ละมุ่น หม่องกระแทะ สะดอง และสลักพระ คิดเป็นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมด จึงได้จัดทำแผนอัตรากำลังเข้าพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระเพื่อควบคุมไฟป่าตามจุดฮอตสปอตและตรึงกำลังลาดตระเวนตรวจตราและป้องกันไฟป่าในพื้นที่ที่ไม่พบจุดฮอตสปอตจำนวน ห้า โซน รวมอัตรากำลังจำนวน สองร้อยสอง นาย ผ่านทางระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ดังนี้ หนึ่ง พื้นที่หนองรีจำนวน สี่สิบเจ็ด นาย ประกอบด้วย หน่วยเขาช่องประตู หน่วยสลอบ ชุดเสือไฟฉะเชิงเทราและชุดเสือไฟโคราช สอง พื้นที่ช่องหล่าจำนวน ยี่สิบห้า นายประกอบด้วย หน่วยช่องหล่า หน่วยผาลาด หน่วยท่าทุ่งนา หน่วยหนองหอย และเขตห้ามล่าอุทยาน สมเด็จพระศรีนครินทร์กาญจนบุรี สาม พื้นที่ทุ่งสลักพระจำนวน สามสิบ นายประกอบด้วย หน่วยสลักพระ หน่วยห้วยล้อ หน่วยห้วยสะดอง และชุดเสือไฟอุทัยธานี สี่ พื้นที่แก่งแคบจำนวน ยี่สิบ นาย ประกอบด้วย สถานีหลักพระเอราวัณ ชุดเสือไฟชุมพร และชุดเสือไฟนครศรีธรรมราช และ ห้า พื้นที่แม่ปลาสร้อยจำนวน สามสิบ นาย ประกอบด้วย หน่วยแม่ปลาสร้อย หน่วยแม่ละมุ่น หน่วยแก่งแคบ หน่วยหม่องกระแทะ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าศรีสวัสดิ์ ชุดเสือไฟนราธิวาส ชุดเสือไฟชุมพร ชุดเสือไฟนครศรีธรรมราช และอุทยานแห่งชาติเขาแหลม โดยกำชับให้ชุดปฏิบัติงานทุกชุดเน้นความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน และระวังอันตรายจากช้างป่าในพื้นที่ด้วยความระมัดระวัง ส่วนเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษดับไฟป่า ประจำศูนย์ปฏิบัติการไฟป่านครศรีธรรมราช ร่วมกับชุดเสือไฟชุมพร รวมทั้งเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระหน่วยพิทักษ์ป่าหม่องกระแทะ และเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมได้เข้าพื้นที่ตรวจสอบไฟ และทำแนวกันไฟและเฝ้าระวังการเกิดไฟป่าและตรวจหาไฟไหม้ป่าด้วยอากาศหาไฟไหม้ป่าด้วยอากาศยานไร้คนขับโดรน พบมีกลุ่มควันในพื้นที่บ้านท่าสนุนหมู่ที่สี่ตำบลด่านแม่แฉลบบางพื้นที่ไม่สามารถเข้าดับไฟทางตรงได้ เนื่องจากพบร่องรอยช้างป่าอาศัยบริเวณใกล้เคียงกับจุดเกิดไฟ เจ้าหน้าที่จึงได้ดำเนินการจัดทำแนวกันไฟ เพื่อป้องกันไฟลุกลาม ขณะที่นายวสันต์สุนจิรัตน์ กำนันตำบลช่องสะเดา ประธาน ทสม.อำเภอเมืองกาญจนบุรี รองประธาน ทสม.จังหวัดกาญจนบุรี ประธานเครือข่าย ทสม.ตำบลช่องสะเดา พร้อมด้วยเครือข่าย ทสม.ตำบลช่องสะเดา เป็นตัวแทนนายวีรชัยใจดี นายกสโมสรโรตารี่กระทุ่มแบน มอบน้ำดื่มจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ขวด เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครภาคสนาม ในการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่า และหมอกควันในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ โดยมีนายประวัติพวงทองผู้อำนวยการส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่า เป็นตัวแทนรับมอบเพื่อนำส่งต่อเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานภาคสนามในการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าต่อไป เกิดเหตุสลดรถกระบะนักท่องเที่ยวประสานงารถเก๋งในพื้นที่อำเภอสังขละบุรีทำให้มีผู้เสียชีวิตสามราย เมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา พันตำรวจตรีธารานำวานิช สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรี ได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุสถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิว่าเกิดอุบัติเหตุกระบะชนประสานงากับรถเก๋งสถานที่เกิดเหตุบริเวณหน้าสำนักงานแขวงการทางสังขละบุรี ตำบลปรางเพล อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี บนถนนหมายเลข สามสองสาม หลักกิโลเมตรที่ สองสามหนึ่ง สอ สามสอง เส้นทางทองผาภูมิสังขละบุรี หลังจากได้รับแจ้งเหตุจึงได้เดินทางไปยังที่เกิดเหตุพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจทหารอสประจำจุดตรวจความมั่นคง จงอั่ว ในที่เกิดเหตุพบรถกระบะ อีซูซุดีแม็กซ์ สี่ประตูสีบรอนซ์ หมายเลขทะเบียน กไก่มม้า สองศูนย์เก้าสาม กาญจนบุรี อยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับมีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บ สองคน รายที่หนึ่งเป็นหญิงอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี มีแผลถลอกตามร่างกาย รู้สึกตัวดี ญาตินำส่งโรงพยาบาลทองผาภูมิ รายที่สองเป็นเด็กไม่ทราบเพศและอายุ มีแผลถลอกตามร่างกาย รู้สึกตัวดี ญาตินำส่งโรงพยาบาลทองผาภูมิ ใกล้เคียงกันพบรถเก๋งมาสด้าสีดำ หมายเลขทะเบียน สี่ ขอไข่ สศลา สองห้าแปดห้า กรุงเทพมหานคร จมอยู่ในลำห้วยน้ำข้างทางบริเวณที่เกิดเหตุ ขณะที่เจ้าหน้าที่และพลเมืองดีพยายามช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ในรถ ซึ่งทราบในเวลาต่อมาว่ามีทั้งหมดสามราย แต่ไม่สามารถช่วยได้เนื่องจากน้ำลึก และไม่สามารถเปิดประตูรถได้ จนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตสามราย ทราบชื่อในเวลาต่อมาคือ หนึ่ง นางสาวรัติการ หินซุย อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี บ้านเลขที่ เก้าสิบสอง หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลศรีสว่าง อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ด มีแผลถลอกตามร่างกาย เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุ สอง นางสาวเจนจิราอักษรดิต อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี บ้านเลขที่ สามร้อยเก้าสิบแปด หมู่ที่ ยี่สิบห้า บ้านใหม่พัฒนา ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา มีแผลฉีกขาดที่ข้อเท้าขวา เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุ สาม นางสาวกัญญาพัฒน์ นรชาญ อายุ สามสิบ ปี บ้านเลขที่ เก้าสิบ ซอยบางกระดี สิบเก้า แขวงแสมดำ เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุ ซึ่งทั้งสามเดินทางกลับลงมาจากการท่องเที่ยวสังขละบุรีในช่วงเทศกาลตรุษจีน ส่วนสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้ทางพนักงานสอบสวนจะเรียกพยานที่เห็นเหตุการณ์ พร้อมทั้งสอบปากคำผู้ได้รับบาดเจ็บและดูภาพจากกล้องหน้ารถทั้งสองคัน ส่วนด้านผู้เสียชีวิตทั้งสามรายเจ้าหน้าที่ได้ช่วยกันนำออกจากตัวรถ เนื่องจากรถที่ผู้เสียชีวิตโดยสารมาได้ตกลงไปในคูน้ำ ก่อนจะนำส่งโรงพยาบาลสังขละบุรีเพื่อทำการชันสูตรสาเหตุการเสียชีวิต ก่อนจะรอให้ญาติมารับกลับไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไป ในเบื้องต้นยังไม่แจ้งข้อหากับผู้ใดเนื่องจากต้องรอรวบรวมพยานหลักฐานให้แล้วเสร็จเสียก่อน
ผอ.ส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่งติดตามสถานการณ์ไฟและหมอกควันเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าณบริเวณศูนย์สั่งการและติดตามสถานการณ์ไฟฟ้าและหมอกควันเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระตำบลช่องสะดาวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนายมานะเพิ่มพูนผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามบ้านโป่งรักษาการหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ นายประวัติพวงทองผู้อำนวยการส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่านายพีระพวงมาลีหัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าสลักพระเอราวัณและนายวสันต์สุนจิรัตน์กำนันตำบลช่องสะเดา อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมทีมฝ่ายปกครองตำบลช่องสะเดาประชุมวางแผนควบคุมสถานการณ์ไฟป่า เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ เนื่องจากในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาพบว่ามีจุดความร้อน จากการเผากระจายในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระมากกว่า สองร้อย จุด พร้อมทั้งได้ระดมทีมเสือไพรภาคใต้ และชุดลาดตระเวนเข้าตรึงพื้นที่มากกว่า สองร้อย นาย ตามมาตรการของนายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช โดยก่อนหน้านี้ได้สั่งการเข้มข้น จุดเฝ้าระวังโดยสั่งการให้ฝั่งตัวเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์เฝ้าระวังและบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ที่เกิดไฟป่าประกาศปิดป่าเฉพาะพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟป่า วางแผนส่งอัตรากำลังพลเฝ้าระวังพร้อมที่จะปฏิบัติการเข้าควบคุมไฟป่าในพื้นที่ป่าที่ป่าอนุรักษ์ในพื้นที่เสี่ยง พร้อมประสานผู้ว่าราชการจังหวัด รับทราบผลการปฏิบัติงานควบคุมไฟป่าในวอรูมพื้นที่ป่าอนุรักษ์ติดตามปัญหาอุปสรรคและบัญชาการเหตุการณ์ในพื้นที่ที่เกิดไฟป่าพร้อมจัดกำลังระดมพลเข้าควบคุมไฟป่าในพื้นที่ที่เกิดไฟป่าณปัจจุบัน และปรับเส้นทางเดินลาดตระเวนให้ครอบคลุมในพื้นที่เสี่ยงเกิดไฟป่าให้ถี่ขึ้นและสามารถตรวจลาดตระเวนไฟป่าได้เข้าถึงมากยิ่งขึ้น บรรยากาศท่องเที่ยวเทศกาลตรุษจีนเงียบเหงาเช้าวันนี้ที่สะพานไม้อุตมานุสรณ์สะพานมอญสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอสังขละบุรีบรรยากาศเป็นไปอย่างเงียบเหงาโดยมีนักท่องเที่ยวจำนวนไม่มากนักเดินทางท่องเที่ยวชมบรรยากาศยามเช้าสัมผัสไอหมอกและถ่ายรูปเป็นที่ระลึกบนสะพานโดยส่วนใหญ่เลือกที่จะสวมเสื้อผ้าสีแดงรวมทั้งชุดพื้นเมืองชาวมอญที่มีสีแดงทั้งเสื้อและผ้านุ่งเพื่อความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อของชาวไทยเชื้อสายจีนเช่นเดียวกับบริเวณเชิงสะพานทั้งฝั่งเทศบาลตำบลวังกะและฝั่งชุมชนชาวมอญบ้านวังกะที่บรรยากาศการทำบุญใส่บาตรพระสงฆ์เป็นไปอย่างเงียบเหงามีนักท่องเที่ยวไม่มากนักร่วมทำบุญใส่บาตร เช่นเดียวกับร้านอาหารพื้นเมืองและร้านจำหน่ายสินค้าที่ระลึกจากการลงพื้นที่ของผู้สื่อข่าวพบว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการมีจำนวนน้อยกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาจากการพูดคุยกับผู้ประกอบการร้านจำหน่ายสินค้าที่ระลึกในชุมชนบ้านวังกะเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าปีนี้จำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลตรุษจีนมีจำนวนน้อยกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาส่งผลให้การค้าขายเป็นไปอย่างเงียบเหงาอาจมีผลมาจากสภาพเศรษฐกิจปีนี้ไม่ค่อยดีค่าครองชีพสูงขึ้นทำให้นักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวไม่ค่อยจับจ่ายใช้สอยซึ่งเริ่มเป็นแบบนี้มาตั้งแต่หลังเทศกาลปีใหม่จึงอยากให้รัฐบาลหามาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวเนื่องจากเดือนมีนาคมที่กำลังจะมาถึงจะเริ่มเข้าสู่ช่วงโลซีซั่นทั้งนี้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวอำเภอสังขละบุรีส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยหากรัฐบาลมีมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวจะส่งผลดีต่อธุรกิจท่องเที่ยวของที่นี่เนื่องจากอำเภอสังขละบุรีมีรายได้หลักมาจากการท่องเที่ยว หัวหน้าอุทยานลำคลองงูส่งกองร้อยน้ำหวานปฏิบัติการเชิงรุกลุยเคาะประตูบ้านรณรงค์หยุดเผาป่าดับไฟป่าในใจคนส่วนค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนายคุณากรบุญเกื้อสงหัวหน้าอุทยานแห่งชาติลำคลองงูจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวว่าช่วงฤดูแล้งระหว่างเดือนมกราคมถึงพฤษภาคมของทุกปีประเทศไทยมักประสบปัญหาไฟป่าและหมอกควันส่งผลให้เกิดฝุ่นควันที่มีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศและถือเป็นปัญหาวิกฤตด้านสิ่งแวดล้อมที่จำเป็นต้องแก้ไขเร่งด่วน ปัญหาไฟป่าที่เกิดขึ้นต้องระดมกำลังเจ้าหน้าที่เครื่องมือและยานพาหนะในการเข้าไปดับไฟทำให้รัฐต้องสูญเสียงบประมาณเป็นจำนวนมากซึ่งสาเหตุเกิดจากฝีมือมนุษย์ที่ต้องการแค่เพื่อล่าสัตว์การเก็บหาของป่าและการกำจัดวัชพืชในที่ดินทำกินของเกษตรกรที่อยู่ใกล้พื้นที่ป่าเพื่อเตรียมการเพาะปลูกโดยไม่มีการควบคุมส่งผลให้ไฟลุกลามเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติจึงกลายเป็นไฟป่าสำหรับแนวทางในการป้องกันในเบื้องต้นนั้นอุทยานแห่งชาติลำคลองงูได้ส่งกองร้อยน้ำหวานออกปฏิบัติการในเชิงรุกด้วยการไปพบปะผู้นำชุมชนเช่นกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อให้ร่วมกันรณรงค์ให้ชาวบ้านป้องกันไฟป่างดเผารวมทั้งแจ้งประกาศห้ามเข้าไปในพื้นที่อุทยานแห่งชาติลำคลองงูรวมสามตำบลประกอบด้วยตำบลชะแลตำบลท่าขนุนและตำบลสากรนิคมตั้งแต่วันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดยกเว้นพื้นที่ที่กำหนดให้เป็นเขตบริการและเขตนันทนาการกลางแจ้ง หากผู้ใดฝ่าฝืนมีความผิดตามมาตรา สี่สิบเจ็ด ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ส่วนกรณีที่เผาป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติมีโทษจำคุกตั้งแต่ สี่ ปีถึง ยี่สิบ ปี หรือปรับตั้งแต่ สี่แสน บาทถึง สองล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หากพบเห็นไฟไหม้ป่าขอให้แจ้งหน่วยงานดับไฟป่าในพื้นที่ หรือโทรแจ้งสายด่วน หนึ่งสามหกสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะเดียวกันเพจสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกาญจนบุรีได้รายงานสถานการณ์คุณภาพอากาศของจังหวัดกาญจนบุรีประจำวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ โดยสถานีตรวจวัดตำบลบ้านเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีว่า ปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า มีค่า สี่สิบห้าจุดหนึ่ง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คุณภาพอากาศเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ แนะนำให้เด็กคนชราสตรีมีครรภ์และผู้ป่วยในกลุ่มโรคทางเดินหายใจโรคหัวใจและหลอดเลือดควรลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้งถ้ามีอาการทางสุขภาพเช่นไอหายใจลำบากตาอักเสบแน่นหน้าอกปวดศีรษะหายใจเต้นไม่ปกติคลื่นไส้อ่อนเพลียควรปรึกษาแพทย์ประชาชนทั่วไปควรเฝ้าระวังสุขภาพถ้ามีอาการไอหายใจลำบากระคายเคืองตาควรลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้งหรือใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองหากมีความจำเป็นสำหรับจุดความร้อนฮอตสปอตที่พบในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีในวันนี้มีมากถึงหนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดสำหรับจุดที่พบประกอบด้วยพื้นที่ป่าอนุรักษ์ เก้าสิบหก จุด ป่าสงวน สามสิบห้า จุด เขตสปก แปด จุด พื้นที่เกษตร เก้า จุด และพื้นที่อื่นๆ สิบหก จุด เส้นทางการเคลื่อนที่ของฝุ่นละอองมาจากแหล่งกำเนิดทั้งภายในและภายนอกจังหวัด
วันเดียวอุบัติเหตุสองรายซ้อน รายแรกรถเก๋งขับแซงไม่พ้นรถกระบะพุ่งชนเข้าไปร้านก๋วยเตี๋ยวมีผู้บาดเจ็บสามรายและอีกหนึ่งราย รถกระบะชนต้นสักลงข้างทางติดภายในสภาพพังยับเยิน มีผู้บาดเจ็บสี่ราย รวมเด็กน้อยอายุ เจ็ดถึงแปด ขวบ รอดปลอดภัย เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันนี้ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มูลนิธิกู้ภัยกาญจนบุรีเขตทองผาภูมิ รับแจ้งจากศูนย์วิทยุ สถานีตำรวจภูธรทองผาภูมิ มีเหตุรถชนร้านก๋วยเตี๋ยวบริเวณหน้าหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี จึงจัดนำรถพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจสามแยกทองผาภูมิออกตรวจสอบในที่เกิดเหตุ ที่เกิดเหตุพบเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ซึ่งบริเวณภายในร้านพบรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้ สีเทาทะเบียนบใบไม้หอหีบ สามหนึ่งศูนย์สี่ กาญจนบุรี จอดอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับ ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าสีดำล้มอยู่ ห่างออกไปจากร้านพบรถเก๋งยี่ห้อมาสด้าสีขาวทะเบียน ห้ากไก่ออ่าง ห้าสี่หกสี่ กรุงเทพมหานครจอดอยู่ ในที่เกิดเหตุส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนสามราย รายที่หนึ่งเป็นชาย ขาด้านซ้ายผิดรูป มีแผลถลอกตามร่างกาย เป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ รายที่สองเป็นหญิงมีอาการเจ็บบริเวณต้นคอ ปวดบริเวณขา เป็นผู้ขับรถเก๋ง และรายที่สามเป็นหญิงมีน้ำร้อนลวกตามร่างกาย เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว จากการสอบถามผู้พบเห็นเหตุการณ์ รถเก๋งและรถกระบะได้ขับมาจากทางบ้านอู่ล่อง มุ่งหน้าไปทางตัวอำเภอทองผาภูมิ เมื่อถึงจุดเกิดเหตุ รถเก๋งได้แซงเร่งความเร็วเพื่อจะแซงรถกระบะ แต่แซงไม่พ้น ได้หักและเบียดเข้ากับกระบะ จึงทำให้รถกระบะหักเลี้ยวและพุ่งเข้าไปในร้านก๋วยเตี๋ยว และทำให้รถกระบะนั้นพุ่งชนรถจักรยานยนต์ที่กำลังจะขับออกจากร้านก๋วยเตี๋ยว เนื่องจากเพิ่งจะซื้อก๋วยเตี๋ยวเสร็จและรถกระบะยังได้พุ่งเข้าไปที่บริเวณในร้านทำให้น้ำก๋วยเตี๋ยวนั้นลวกเจ้าของร้าน เหตุการณ์ครั้งนี้จึงทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามราย และเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีมูลนิธิกู้ภัยกาญจนบุรีเขตทองผาภูมิรับแจ้งเหตุกระบะลงข้างทางติดภายในที่เกิดเหตุ หมู่ที่หนึ่งตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีบนถนนหมายเลขสามสองสามหลักกิโลเมตรสองศูนย์หนึ่งจึงจัดรถกู้ภัยคันที่หนึ่งพร้อมอุปกรณ์ตัดถ่างและโรงพยาบาลทองผาภูมิโรงพยาบาลไทรโยคน้อยออกตรวจสอบพร้อมรถโรงพยาบาลทองผาภูมิที่เกิดเหตุพบรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าไฮลักซ์ไทเกอร์สีดำทะเบียนวแหวนททหารเจ็ดห้าสามหกกรุงเทพมหานครสภาพชนกับต้นสักข้างทางและลงไปบริเวณข้างถนนและพังยับทั้งคันโดยมาจากทางสังขละบุรีลงมาตัวอำเภอทองผาภูมิจะกลับกรุงเทพมหานครจากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุอาสาสมัครได้ใช้อุปกรณ์ตัดถ่างเข้าทำการถ่างเพื่อนำผู้บาดเจ็บออกมาจากรถที่เกิดเหตุส่งผลมีผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายในรถจำนวนสี่รายรายที่หนึ่งเป็นชายคนขับขาผิดรูปมีแผลฉีกขาดและแผลถลอกตามร่างกายรายที่สองเป็นหญิงมีแผลฉีกขาดบริเวณท้ายทอยบริเวณศีรษะและมีแผลฉีกขาดบริเวณขาทั้งสองข้างรายที่สามเป็นหญิงมีอาการบาดเจ็บบริเวณด้านหลังมีแผลฉีกขาดบริเวณที่ขาทั้งสองข้างรายที่สี่เป็นเด็กชายมีแผลถลอกตามร่างกายส่วนสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าผู้ขับหลับในเนื่องจากเป็นทางตรงจึงทำให้ขับหักลงข้างทางเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้